ผมขอโทษนะครับคุณพ่อ ขอโทษทำไมล่ะลูก พ่อไม่ได้โกรธ พ่อแค่ตกใจน่ะ จริงสิ ในอนาคตลูกอยากทำอะไร ผมอยากทำตามที่ผมต้องการครับ ลูกมีสิ่งที่อยากทำงั้นเหรอ มันคืออะไรล่ะ ผมอยากเป็นประธานบริษัทที่ใหญ่กว่าคุณปู่ครับ ฮึม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า มันไม่แปลกหรอกที่เขาจะหัวเราะแบบนั้น ซุนยางกรุ๊ปคือบริษัทเบอร์หนึ่งในเกาหลี แถมเด็กแบบผมเพิ่งจะบอกเขาว่าต้องการสร้างบริษัทที่ใหญ่กว่านั้น ความฝันของโดจุนของเรายิ่งใหญ่จริงๆ นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องการความช่วยเหลือจากพ่อครับ อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่พ่อสามารถช่วยโดจุนได้เลย บอกไว้ก่อน พ่อน่ะ ไม่สนใจเรื่องการบริหารบริษัทหรอก ถึงแม้ว่าพ่อจะเรียนการจัดการที่อังกฤษมา แต่พ่อก็อยากใช้ชีวิตแบบฝังอยู่กับภาพยนตร์ พ่อเพิ่งพูดว่า พ่อเรียนการจัดการที่อังกฤษ มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันไหมครับ เด็กนั่นเพิ่งได้ทุนที่ดิน 14 ล้าน ถ้าเขาจัดการส่วนที่เหลือของที่ดินก็จะมีมูลค่ามากกว่า 10 พันล้านวอน ครับ ว้าว ผมละอิจฉาเด็กโดจุนนั่นจัง ถึงแม้ว่าเขาจะเอาเงินไปฝากธนาคาร แต่ดอกเบี้ยที่เขาได้ก็คือพันล้าน เขาสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ 20 แห่งในกังนัมได้ทุกเดือนเลย มันสำคัญด้วยเหรอ ปู่ของแกไม่ใช่คนที่จะให้ใคร10 วอนฟรีๆด้วยซ้ำ เขาบันดาลทุ่งหญ้าให้ไอ้พวกนั้น ปล่อยผ่านชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ โดยการให้เงินทั้งหมดที่เขามีเป็นอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ปู่ของแก เคยให้ที่ดินหรือบัญชีธนาคารกับแกหรือเปล่า นั่นเพราะปู่ของแกไม่คิดจะแยแสแกแม้แต่น้อย เวลาแบบนี้แกจะมัวแต่นั่งอิจฉาผลประโยชน์ที่เด็กคนนั้นได้รับจากธนาคารจริงๆเหรอ ไอ้โง่เอ้ย ชิ ฉันคิดว่าจะต้องจับตาดูบ้านของยุนกิก่อน สวัสดีสิ นี่เพื่อนพ่อที่เรียนด้วยกันที่อังกฤษ เพื่อน ใครกัน สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบนะ ฉัน โอเซฮยอน กองทุน Power Share ของเกาหลี โอเซฮยอน ตัวแทนของ Power Share ภายใน 30 ปี เขาจะสร้างบริษัทการจัดการสินทรัพย์ที่บริหารจัดการ 800 ล้านล้านวอนต่อปี ยุนกิ ฉันขอคุยกับลูกชายนายสักเดี๋ยวได้ไหม พ่อเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้เหรอ ได้อยู่แล้ว โดจุน ตั้งใจฟังสิ่งดีๆ ที่ผู้ชายคนนี้บอกลูกนะ ครับ เอาล่ะ จากที่พ่อนายบอก นายอยากเป็นนักธุรกิจ ครับ เหมือนปู่ของนายน่ะเหรอ นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณปู่ ซุนยางกรุ๊ปเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาหลี บริษัทที่ยิ่งใหญ่กว่า <laughs> ความโลภของนายมันชัดเจนมาก นั่นไม่ใช่ความโลภครับ แต่มันเป็นความฝันมากกว่า มีความโลภเหมือนคุณปู่ และความฝันเหมือนพ่อของนาย คุณเป็นผู้บริหารบริษัทขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ฉันเป็นประธานบริษัทที่ใหญ่มากๆ ฉันคือคนที่ช่วยให้ผู้คนรวยขึ้น แปลว่าคุณได้เจอคนรวยๆเยอะเลยสิครับ ใช่แล้วล่ะ ช่วยผมหาเงินเพิ่มด้วยได้ไหม ว่าไงนะ ฮ่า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  ฉันมาที่นี่เพื่อคุยกับนายสั้นๆ ตามคำขอของพ่อนาย นายเป็นลูกค้าฉันไม่ได้ ทำไมไม่ได้ครับ ลูกค้าทุกคนของฉันรวยมากๆ พ่อผมไม่ได้บอกคุณเหรอ เรื่องอะไร เรื่องเงินของผม ผมมีเงินในบัญชีธนาคารของผมประมาณ 14 พันล้านวอน ขายที่ดินที่ผมเหลืออยู่ก็น่าจะเพิ่มขึ้นกว่า 10 ล้านวอน ยังไม่เพียงพอที่จะเป็นลูกค้าของคุณเหรอครับ ฮะ ในชีวิตที่แล้วมีเศรษฐีอายุต่ำกว่าเกณฑ์จำนวนมากเนื่องจากการขายหุ้น แต่จะไม่ใช่ในระดับนั้นอีกต่อไป แต่ถ้าผมเก็บเงินที่มีตอนนี้ไว้ ผ่านไปสัก30 ปี มันจะมีค่าอย่างน้อย 100 พันล้านวอน มันคงไม่น่าเชื่อที่เด็กอายุ 12 ปีจะมีมัน 40 พันล้านวอน ครับ มากกว่า 10 พันล้านวอน จะอยู่ในบัญชีของผมภายในสิ้นปีนี้ ดูนี่สิครับ นั่นอะไรเหรอ แผนการลงทุนที่ผมทำไว้ครับ อะไรนะ ผมสงสัยว่า CEO ของ PowerShare จะมีปฏิกิริยายังไงกับแผนของผม นายรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ในวัยของนาย ผมเป็นเด็กฉลาดไม่เหมาะกับอายุตัวเอง มันไม่ใช่มาตรฐานแบบนั้น ถ้ามีคนบอกว่าเด็กอายุ 12 ปี เขียนเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ คงไม่มีใครเชื่อหรอก แม้จะไม่มีเนื้อหาพวกนี้ก็ตาม นายรู้ได้ยังไง ตั้งบริษัทลงทุนในสหรัฐอเมริกา และกลับมาลงทุนในเกาหลี แม้แต่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยก็ไม่คิดแบบนี้ นักศึกษามหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นลูกของประธานบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และพวกเขาก็ไม่ฝันใหญ่เท่าผม ผมไปบ้านคุณปู่ของผมมาทุกสัปดาห์ตลอด3 ปีที่ผ่านมา ช่วงวันหยุดของผม ผมอยู่เคียงข้างคุณปู่ และพยายามเข้าใจสิ่งที่เขาพูด เขาพยายามเข้าใจทุกอย่างที่ประธานจีนพูดงั้นเหรอ?
หมายความว่าแผนของเขาได้รับอิทธิพลจากประธานจิน ด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเขาตั้งใจทำแบบที่เขาพูด นายกำลังจะบอกว่านายได้รับอิทธิพลมาจากประธานจิน เยี่ยม มันกำลังไปในทิศทางที่ผมต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นอัจฉริยะมากขนาดไหน นี่มันก็ไม่ใช่แผนที่เด็กอายุ 12 ปี จะคิดมันมาได้ง่ายๆ ในสถานการณ์ ถ้าคุณวางหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นไว้บนตักคุณปู่ <laughs> ผมอยู่ข้างคุณปู่เสมอ และคนคนนั้นจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆ แม้ว่าผมจะอยู่เคียงข้างเขา อะไรกันเนี่ย ทำไมอยู่ๆ นายก็ดูจริงจังขึ้นมาล่ะ ทำไมนายถึงไม่บอกฉัน 14,000 ล้านวอน นั่นน่ะ ฉันกังวลว่า นายจะมีความคิด ที่คิดไว้ล่วงหน้า โดยพูดถึงเรื่องเงิน ช่างมันเถอะ พูดถึงโดจูน เขานั้นเหรอ เด็กคนนั้นไม่ธรรมดาแน่ๆ เขาเป็นอัจฉริยะ เขาเป็นอย่างนั้นเหรอ มันเป็นความจริง ที่เขาเรียนเก่งอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เป็นไร ฉันจะกลับบ้านไปคิดทบทวนดู ฉันไปก่อนนะ อะไรนะ นี่ โดจุนเป็นอัจฉริยะ เขาหมายความว่ายังไง ที่ว่าอัจฉริยะ